ครับผมสถานะแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดกล้องมีไฟกระพริบ สีแดงแบบนี้ครับถี่ๆนะครับ หมายถึงว่า กล้องไม่เจอการ์ดหน่วยความจำนั่นเองครับ ให้เรา เข้าไป format ก่อนนะครับ ก่อนใช้งานนะครับ ไปที่ตัวแอปครับ เสร็จแล้วครับให้มาตรงนี้นะฮะ ขวามือนี่นะครับ ขีด3ขีด ไปที่การตั้งค่าครับ เข้าไปเลย เลื่อนลงมาครับ ให้มาตรง หัวข้อนี้ครับ การตั้งค่าการบันทึกเห็นไหมฮะเป็นจุดสีแดงๆอยู่เข้าไปครับ เขาก็จะบอกว่าการ์ดหน่วยความจำยังไม่เตรียมการใช้งานจิ้มเข้าไปครับ เสร็จแล้วก็ ให้เลือกตรงนี้ครับ เตรียมใช้งานจิ้มเข้าไป ข้อมูลก็จะถูก format ใหม่ทั้งหมดก็กดตกลงเลยครับ ครับรอจนกว่าจะ format เสร็จ นะครับ 100% นะครับ เมื่อสำเร็จ พื้นที่การเก็บการ พื้นที่จัดเก็บข้อมูล ก็จะปกติครับผม เรียบร้อยครับ back กลับคืนเลยครับ เห็นไหมฮะ ตรงที่ผมตั้งไว้เป็นบ้านนะครับ Memory ก็เจอปกติสถานะสีเขียวออนไลน์ปกติครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ